โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ รอ test บินครับพรุ่งนี้ ก็ลองขึ้นฟ้าดูครับพรุ่งนี้ เป็นฮอที่ไซส์ ทรงแปลกๆครับผมอันนี้เป็น450นะ นี่ ทรงก็จะเหมือนเรือดำน้ำหน่อยนะครับ เป็นอากาศยานไร้คนขับนะครับของกองทัพเรือ detail ค่อนข้างดีเลยดีเลยครับ ได้ข่าวว่ามีแค่2ลำในประเทศไทยนะครับโมเดลนี้ ครับ H4 Base ครับ detail ก็สวยงามครับสีสัน เมดอาร์ค โอเค ส่วนขานี่เป็นสปริงนะ สปริงทำงานได้ปกติ แล้วก็นี่ตัวอินฟราเรด หันได้ครับ2ทิศทางเลย แล้วก็มีตัวนี้ขึ้นลง ทำงานได้2ทิศทางครับผม โอเค detail สวยงาม ก็ เดี๋ยวรอคลิปสวยๆจาก ทาง ของบอสเน็ตนะครับ Soul of Scale นะครับ ผมก็ได้เป็นคนประกอบเซต นี้ test กัน ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ชุดหางก็โอเคเรียบง่ายดีครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับ